บอกบ่ถือ
เว้าบ่ถูก
ค่ะวัดวัดปู่เททองนะคะคือวันที่สิบห้านะคะสิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปคือเก่าเนาะค่ะไปร่วมกันคือเก่าไปสร้างศาลาเนาะค่ะสร้างศาลาแล้วก็กำแพงวัดบัดนี้แม่น้อยเด้อค่ะแม่น้อยเพิ่นบอกเอารายชื่อรายเสียงปัจจุปัจจัยขึ้นถวายปู่ได้ว่าซั่นเพิ่นโอนมาแล้ว
ครับผม ครับผม ครับ
สามหมื่น เนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็อีก สองหมื่นแล้วสิโอนมาทีหลังค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมาสิเฮ็ดห้องน้ำเนาะค่ะ
ครับ
สิทำห้องน้ำบัดนี้ก็รอรอสร้างอยู่เนาะค่ะ
ครับผม
สร้างเฮ็ดกำแพงแล้วสร้างเฮ็ดกำแพงแล้วก็จั่งสิเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็ปรึกษากับคุณแม่เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าคุณแม่เลาก็บอกความคิดเห็นเนาะค่ะนี่คือปรึกษากันแล้วว่าเอาเป็นไฟโซลาร์เซลล์สิดีบ่เพราะว่าทางวัดทางวาห่างเที่ยมันก็ยากนำการใช้จ่ายค่าฟืนค่าไฟแม่นบ่
ครับผม
หั้นหั้นเรามาปรึกษากันว่าเราเอาโซลาร์เซลล์ลงจั่งซี้นะแล้วก็ไดน้ำจั่งซี้มันก็สิประหยัดขึ้นกว่าเก่าแม่นบ่
ครับผม ครับผม
ก็เลยเดี๋ยวแม่ครูก็กำลังสิติดต่อเพิ่นสิถามเพิ่นว่ามันแตกต่างกันแบบใดดีแบบใดเนาะค่ะจั่งจั่งพิจารณาเนาะค่ะมันหลายอย่างออกความคิดเห็นช่วยกันเนาะค่ะ
อืม ครับผม ครับ
อ่าอันนี้คือคุณสมบูรณ์เทพนาทินเนาะค่ะ
ครับผม
ถวายปู่ตา สองพันห้าร้อย บาทให้แม่ครูห้าร้อยยิ้มสามร้อยนาคน้อยสองร้อยเนาะค่ะร่วมกันเป็นเงิน สามพันห้าร้อยนาคน้อยสองเนาะค่ะค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อค่ะอันนี้อันนี้ของยิ้มสามค่ะ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆอันนี้คุณสดชื่นจันนาคนะคะถวายปู่หกร้อยแม่ครูสองร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยเจวันหนึ่งร้อยนะคะ
ครับผม
ค่ะหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยเดี๋ยวหาเงินหน่อยอืมยืมก่อน <laughs> ค่ะ
<chuckles> ขอบคุณครับ
แล้วก็วันเนาะค่ะหนึ่งร้อยค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อค่ะรายชื่อรายเสียงที่เพิ่นร่วมบุญมาเนาะค่ะหลายผู้หลายคนนะคะแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ครับผม ครับผม
พร้อมทั้งแม่น้อยเนาะค่ะแม่น้อยปลาร้าที่เพิ่นเฮ็ดแม่น้อยปลาร้าผ้าทองน่ะค่ะ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็ยังร่วมมาเนาะค่ะปลาร้าห้าลังเนาะค่ะ
ครับ โอ้ ครับผม
ห้าลังแล้วก็สิไปแจกวัดบ้านมืดหรือว่าวัดปู่เททองนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะให้ได้นำกันเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนขออวยพรให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะเพิ่นก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเนาะค่ะ
ครับ
ทั้งปัจจุปัจจัยร่วมสร้างแม่ก็สิเป็นต้นให้แล้วก็ให้เพิ่นได้เฮ็ดได้เสียบช่วยกันแล้วว่าเฮ็ดห้องน้ำห้องในออกไอเดียความคิดช่วยกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ว่าเราสิเฮ็ดแบบใดจั่งใดจั่งซี้นะ ค่ะแม่ครูก็รอสร้างเนาะค่ะรอสร้างเพิ่นเฮ็ดกำแพงวัดแล้วค่ะ เพิ่นกำลังสร้างอยู่แม่นบ่
ครับผม
เดี๋ยวสิให้ยิ้มไปถ่ายทำให้เบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
หลังจากที่สร้างเพิ่นเฮ็ดแล้วก็สิได้เฮ็ดห้องน้ำเลยค่ะเพราะว่าสร้างเสือนี่เพิ่นเฮ็ดศาลาอยู่บ่ทันแล้วเนาะค่ะ
ครับผม เฮ็ด เฮ็ดจักห้องแม่ครู
อันสิเฮ็ดห้าห้องก่อน
ห้าห้องเนาะครับเนาะครับผม
ค่ะเฮ็ดห้าห้องก่อนแล้วก็
โอ้ ห้าห้องก็หลายแล้วครับ
ดีห่าลางเที่ยแม่ครูก็
อืม
สิเจาะบาดาลหรือว่าเจาะบาดาลแล้วเราก็จั่งมาเฮ็ดโซลาร์เซลล์
ครับ อ๋อ
เนาะติดแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นว่าสิประหยัดอันค่าไฟอีกจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม ครับ
เราก็พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูสิได้พาเฮ็ดพาสร้างเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะค่ะ
ครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆทางวัดโพชุมพัฒนารามมื้อวานนี้ก็แม่ครูก็ไปถวายต้นเงินเนาะค่ะร่วมแรงร่วมใจด้วยใจใส่ศรัทธาของ เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลร่วมไปนำกันกับแม่ครูเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ล่ะเพิ่นว่ามีบุญร่วมสร้างจั่งได้เฮ็ดนำกันเนาะค่ะ
ครับ
ก็ถวายไป สามหมื่นห้าพันสามร้อยห้า สามร้อยเจ็ดสิบเนาะค่ะสามเจ็ดศูนย์เนาะค่ะลงท้าย
ครับผมสามร้อย สามเจ็ดศูนย์ ครับ
ค่ะ แล้วก็ปู่ชีปะขาวเพิ่นก็ไปปล่อยเก้าเจ็ดศูนย์กับหนึ่งห้าเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
อย่าลืมหยิบจับไว้เพื่อว่ามันสิมีรางวัลเนาะ
ครับ
เฮาก็เอาเสี่ยงเบิ่งนะคะก็บ่เอาเกินตัวก็บ่เอาหลายเนาะค่ะอันนี้แม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะแนวทางที่ว่าหาลางเทื่อเฮาได้โชคได้หมานเฮาก็ได้ไปเฮ็ดไปสร้างเนาะค่ะร่วมบุญไปนำกันได้อยู่ได้กินเนาะค่ะ
ครับผม
ก็โดยแรงอธิษฐานแรงดลบันดาลของปู่นี่ล่ะค่ะที่แม่ครูได้พา เอฟ ซี ได้เฮ็ดได้สร้างอยู่คุมื้อนี้ก็ญ้อนบุญบารมีเก่าหรือว่าบุญบารมีใหม่เฮาสะสมสร้างไปคือปู่เพิ่นสอนลูกสอนหลานทุกมื้อเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็เฮ็ดให้เฮามีสติก่อนสิมีสตางค์ก็ต้องมีสติปู่เราว่าเราเคยสอนเนาะค่ะหาแท้ก็คือสอนแม่ครูในตู้นำค่ะก็เฮาก็ได้เฮ็ดได้สร้างกับผู้พอใจนะคะที่เฮาเห็นภาพเนาะค่ะภาพที่วัดปู่เททองนั่นน่ะค่ะ
ครับ ครับผม
ก็สิเป็นพญานาคเจ็ดเศียรสององค์เนาะค่ะสิเป็นพระสังกัจจายแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณกำลังสิเสร็จสมบูรณ์โอ้ยงามเนาะค่ะ
ครับ
งามตะงานยืดอยู่แล้วก็ประตูโค้งจังซี่น่ะค่ะแล้วก็บูรณะโบสถ์บูรณะหอระฆัง
ครับผม ครับผม
ค่ะก็ให้ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆต่อไปมันแล้วแม่ครูก็สิให้เขาลาดปูนเนาะค่ะ
ครับ
ให้มันไปง่ายมาง่ายแต่ว่าช่วงนี้มันบ่ทันแล้วเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
มันก่อสร้างอยู่เนาะค่ะ
ครับ ช่วงก่อสร้าง
สัก อืมแล้วก็แม่ครูก็แต่งเพลงเนาะค่ะกำลังสิสำเร็จเพราะว่าสิไปบันทึกเสียงมื้อนี้เนาะค่ะ
ครับผม
ท้าวเวสสุวรรณรำบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณเร็วๆนี้เด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับ
ก็อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดดนตรีรอเรียบร้อยเนาะค่ะ
ครับ
เฮาก็รอฟังรอติดตามเนาะค่ะ
โอ้ ก็จะมีผลงานเพลงออกมาอีกครับผม
ที่อืม ค่ะผลงานเพลงก็รำบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีอีกแหล่
ครับ
มีแหล่เนาะค่ะ
ครับ
มีสวรรค์ในอกนรกในใจนะคะแหล่สวรรค์ในอกนรกในใจ
อ๋อครับ อืม ครับผม
แล้วก็มีลำเดินอีกก่อนหนึ่งนะคะลำเดินก่อนหนึ่งไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามก่อนนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ
งวดนี้คือสามก่อนนะคะแม่ครูสิไปบันทึกเสียงนะคะแล้วก็จังรอติดตามเนาะค่ะให้มันเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะเพราะว่าตอนไปอัดไปบันทึกนี่ก็สิบ่ม่วนปานใดต้องให้มันเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะให้มันครบซะก่อน
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ค่ะจังคืออาจารย์
ให้เพิ่นได้แต่งใส่ดนตรี
ค่ะคืออาจารย์ตอมงวดก่อนเพิ่นก็แม่ครูบ่ได้เสียจักบาทเนาะค่ะเพลงเพลงสิมีว่าละว่อนอิหยังก็ว่าบ่แม่นว่อนปู่ขอหวย
ครับ อ๋อ
รำถวายพญานาคองค์ปู่พญานาคน่ะค่ะ
รำถวายครับผม ครับผม
อาจารย์นั่นทางนักอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ว่าเอาถวาย
อ๋อ
ดนตรีค่ะบ่บ่ได้เสียจักบาทจังซี้นะคะเพิ่นเฮ็ดค่ะร่วมบุญถือว่าร่วมบุญเป็นกลอนรำถวายเพิ่นว่าเพิ่น
เพิ่นเฮ็ดบุญนำ ครับผม คนร่วมบุญ ครับผม ก็ได้ใช้ของเพิ่นตลอดเดะล่ะครับเออ
ค่ะก็โอ้ยเป็นบุญบารมีนะคะที่อาจารย์เพิ่นอาจารย์ต้อมน่ะค่ะ
ครับผม ครับ
เพิ่นก็ว่าอันนี้แม่ครูผมก็อันนี้ก็อนุโมทนาบุญนำถือว่าอันเสียงดนตรีเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นถวายปู่จังซี้นะค่ะ
ครับ ครับผม
นี่ล่ะขนาดไปเพิ่นก็ยังมีน้ำมกน้ำใจเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นอันนี้ก็รอฟังเนาะค่ะชุดที่สองค่ะรำถวายท้าวเวสสุวรรณ
ครับ ครับ
ค่ะมันสิเป็นรำผู้ไทย
ครับ
รำผู้ไทยแกมเพลงนั่นน่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็รอติดตามเนาะค่ะรอซ้อมไว้แล้วเด้อ
ครับ
นางรำก็ได้ <laughs> ม่วนอยู่ดอกค่ะ
ม่วน
ดนตรีเพิ่นม่วนอยู่ค่ะ
เวลาเราแห่ต้นเงินให้เพิ่นจัดไอ้ดนตรีแบบแห่ต้นเงินของเราโดยเฉพาะก็สิดีเดะแม่ครูเออครับ
เออ เออ แม่นเดี๋ยวแม่ครูสิแต่งอีก
ครับผม
อันแม่ครูสิแต่งอีกกลอนหนึ่งแต่ว่าต้องรออีกก่อนอันตอนก่อนแห่นั่นแหมสิมีกลอนแห่อีก
ครับผมก่อนแห่ ครับผมๆ
คือก่อนเราถวายต้นเงินต้นคำนั่นล่ะเนาะมันก็สิม่วนอีกแบบหนึ่ง
ครั บ ๆๆครับ ก็สิม่วนครับผม
เพราะว่ามันได้ได้แต่งยาวเดะ
ครับ
ก่อนแห่มันสิได้แต่งยาวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะจั่งรอติดตามเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะบัดนี้นิมนต์ปู่ค่ะ
ครับผม
สาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องรับขันนิมนต์เด้อปู่เด้อขอทั้งปัจจุปัจจัยลูกหลานร่วมสร้างมาแม่นจั่งใดบ่แม่น
เออมาอีนั่งหนักเนาะอืม
สาธุ
ขันนิมนต์ปูคือพระค้าปูตาปูคุ้มปูบุญคุ้มเจ้าคือเจ้าท่าเจ้าว่าเจ้าทองลูกร้านทักการะบูชาไก่วันถึงวันพระยาระยาบึงแล้วลูกเออเป็นดอกไม้ถูกเทียนขันหาขันแปดอืมมีขันหาขันแปดอืมขึ้นคารวะนั่งในจะหายขาดเด้อ
ครับผม
เออเงินข้ามกำแก้วก็คือได้มาชื่อมาแล้วลูกเด้อ
ครับ
เออเฮ็ดให้คือต้องของร่ำเฮาเฮ็ดเพิ่นก็รักสงรักษาเฮาอืมเฮาละเว้อเพิ่นก็บ่ได้ดูแลมันเปิดจังซั่นเด้อของหมู่นี่ เฮาก็ต้องเบิ่งแล้วลูกเด้อนำห่างพระห่างเก่าอืมบ่แม่นว่าปีนึงแต่ว่าเปลี่ยนน้ำจะเขือนะ เออเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำแต่ตัว พวงมาหลอกมาได้แหงแล้วแหงอือไปว่า จักหนักอีหยังคือผู้ละคนก็บ่หนักเลยแต่ว่าบ่คือคือข้านว่ากันอืม แต่ว่าหันจากได้อาจจะได้โชคจากได้ราบแต่ว่าก็บ่คืออืมเนาะ เป็นจักขานคนแปลกเนาะ
ครับผม
อืม ร้ายถึงร้ายอย่างอืมมือว่างมือ ปู่คือพระค้าก็ไปโปรดพระลูกร้านแล้วนะลูกเนาะอืม
ครับผม
ไปคุกน้ำบ่อไปกอข้าราชทางบุญทางกุศลเออร่วมแรงร่วมใจถวายทางวัดว่าอารามอ่ะก็ดีคือกัน มือนี่มือนี่วันคือสิบเอ็ดเมื่อมือเมื่อเมื่อแม่บอกเลย
ครับ
มือนี่วันคือสิบเอ็ดลูกร้านว่าเอออีพอจาก มือเงินคือก๋วยเตี๋ยวกินเที่ยงกินบ้านนี่แหมว่าค่ะอืม ว่าอีนางเขียวพอท่านโทรมาได้มือนี่
ให้โทรมาติปู่
มือนี่พอโทรมาแต่ว่ากายดอกกันเรียบร้อยเมื่อวานคือคืออืม
โอ้ แม่นอีหลีปู่
โอนเขาว่าคืออีนางกองกอยเรียบร้อยอืมนะ
ครับผม ครับ
โอเคบ่เรื่อง
โอเคครับปู่
เออโอเคเลย บัดนี้อีนางเขียวว่ามีกำไรอยู่พอว่าค่ะ มือกำไรได้มาต่อถึงมือนี่ว่าค่ะโอ้กำมันดื้อหลายคำบ่ได้คือพอเบาให้ บ่รอดขายของบ่ค่ะบ่มือขึ้นมือห้องอืม มือนี่อีนางเขียวมือขึ้นเป็นของตัวเองแล้วลืม
มีทุนแล้วบ่ปู่
อืม ลืมเขาไปมือว่านแท่งแล้วให้ดอกชื่อซื้อ แต่ทั้งรับมือนี่ว่าอีนางเขียวว่าอีพอเหลือว่าหลายแต่ว่ากับพ่อได้คือพักมือมาขายรู้ว่าค่ะ ถือพักถือมือถือบักฮ้อถือพักกะแง่ง เออหารังเทือกับไปหาเอากับมือว่าค่ะ เอามาเกี่ยมกันอืม มือพักแวงอืม มือพักกาดงา เลิกกับมือพักติ๋วอืม โอ้หลายจึงหลายอย่างดูได้ผักเนาะ อืมของอึ้งร่างเขียวเออ บ่ได้ร่องขึ้นหลายกับพอยุ่งหัวหน้ากับมือไปร่าวมาขายน้ำมากันเท่าพักกระเดาอืม อ่ะอันไรพ่อคือแต่ก็คือพอว่าได้จักบาทเลยอึ้งร่างเขียวกำไรพอว่า อืม หักออกจากใจเลยเนาะ ใจดอกใจต้นเขามาว่าอืม
ครับผม
อึ้งร่างเขียวว่าบ่เหลือหลายเด้อพอว่าค่ะแต่ว่ากับพ่อได้หมุนมือนี่ว่าค่ะ เหลือจักบาทพอค่ะอืม อือนั่งเขียวตอบว่าเหลือเก้าสิบเจ็ดบาท
เก้าสิบเจ็ดบาทติปู่
อืมเหลือเก้าสิบเจ็ดไหมอืม
ครับผม
อืม เหลือเก้าสิบเจ็ดบาทพอมือนี่พ่อได้หมุนลูกดอกว่าค่ะเก้าสิบเจ็ดหมุนมัดมือเลยพอว่าค่ะอืม เลี้ยงก็ห่างละเงินเก้าสิบเจ็ดก็ได้เนาะ
หมดมื้อเลยติปู่
มัดมือละเออมือนี้ว่ายืมแบบว่าค่ะอืมเสียดายดอกว่าค่ะอืม
ครับผม
เอาเงินเก้าสิบเจ็ดนี่ละหมุนขายก็มีว่าค่ะ ขั้นใดว่าใดมืออื่นนี่คือพิจารณาไหมขั้นใดก็ถือว่ายืมต่อว่าค่ะอืม ขั้นว่าใดก็คือหามังยืมคือเก่าละมาไปทึ่งว่าค่ะยืมอืม
ครับผม
หาหรือคือกันละเนาะ
ครับ
หรือคือกันละอืม คอยคือคอยไปนะลูกเนาะการทำมาค้าขายกันยากเมื่ออืมทุกสิ่งทุกอย่างหากินยากลำบากลูกร้านก็ได้เนาะ
ครับ
เออค้าขายงานมือมือได้ฝนตกกับของเงาของบูด ขายบ่ได้ก็ลุกขึ้นไปหายึบหาดื่มมาเป็นดอกเป็นเบี้ยเมื่ออีพอเอ้ยว่าค่ะอืม
หน้าฝนเด้ปู่
บังแต่คือชักคือหนึ่งละอีพอว่าค่ะอืมกะไข่ได้แต่บักฮูมันมือว่าค่ะต้มลูกบานมือวิไปขายอืม พ่อได้ ค่าอยากค่ากินก็เลยพอว่าค่ะอืมอากระดือแล้วล่ะหัวจักปลูกกินเนาะ
ครับผม
อืม มือล่ะเขาเอื้อนว่ากินอยู่แบบพอเพียงอืมอย่าไปทะเลทะย่านว่ามันสิคือเมื่อมีเงินเท่าไรสิคือเมื่อได้ เอออันไรห้าพ่อปลูกได้ก็ปลูกกินแล้วลูกเด้ออืม อย่าไปรักเล็กขโมยน้องอย่าไปหาเอาของผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของ ถึงไรว่ามันของเจ้าของเอาไปมันก็บ่สบายใจ ขั้นเขาจับได้ไรท่านก็ไปติดคุกติดตารางเสียค่าปรับค่าหมายจังท่านละดิ
ครับผม
เขาว่าบาป